สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำอืม เนี่ยค่ะ พี่สุมี ชะอมนะคะ อยากทานชะอม <laughs> ก็เลยซื้อชะอมมาค่ะ อันนี้ชะอม อันนี้ไข่สี่ฟองนะคะ ไข่สี่ฟอง เดี๋ยวเราจะใส่เออ ซีอิ๊วขาวไปสักช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ ไม่ให้เขาเค็มมากเกิน แค่ช้อนเดียวพอค่ะเพื่อนๆก็ตีเลยค่ะ นี่ค่ะ แป้งกรอบลงไปนะคะ ซับน้ำเพราะว่าอันเนี้ยเวลาเราเด็ดเนี่ยค่ะ มันจะมีน้ำเห็นไหมคะ มันจะมีน้ำเปียกๆมาสักหน่อย แป้งกรอบนะคะ ผงกรอบ ค่ะเพื่อนๆเราก็จะ คลุกไปนะคะ ซับน้ำให้แห้งค่ะ ค่ะ แล้วก็คลุกแล้วนะคะ จะได้ฟู อันนี้ไข่มันเป็นไข่เบอร์สองนะคะ มันเล็กนิดนึงสี่ฟองก็จะได้ไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่าพี่สุ หาเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์ไม่ได้เลย เข้ามาแค่เบอร์สองก็ เอาเบอร์สองค่ะ แล้วก็จะใส่นี้ลงไปค่ะ ใส่ชะอมลงไปค่ะ เอาแต่ตัวนะคะ ไม่ต้องเอาแป้งลงไปด้วย นี่ค่ะ ส่งๆขึ้นมาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปที่เตากันเนาะ ไปที่เตากันค่ะ ดีเรามีน้ำมันของเรา อยู่เหลือหน่อยนึง เดี๋ยวพี่สุจะใช้ ช้อนหนึ่ง สองช้อน สามช้อน พี่สุจะใส่ให้ได้สักสี่ช้อน สามช้อน สี่ช้อน เพื่อนๆใส่ให้เต็มกระทะเลยค่ะ ประมาณสี่ช้อนนะคะ ค่ะ เปิดไฟได้เลยค่ะ เราก็จะเทน้ำมันให้ทั่วกระทะ แฉะไปก็กลับยาก แห้งไปก็ไม่อร่อยค่ะ พอดีสี่สี่ช้อนนี่พอดีกระทะที่สุดนะ เพื่อนๆลองดู กระทะของเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องรอน้ำมันเดือดหรือร้อนมากนะคะ สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเกลี่ย เกลี่ยให้เขาเป็นแบนค่ะ นั่นกลางๆ เดี๋ยวจะไม่ค่อยสุกทั่วถึงนะคะ เพื่อนๆ เกลี่ยให้ เกลี่ยให้มันกลมๆนะคะ ลองดู เกลี่ยได้แค่ไหน ดูความสามารถว่าเราจะ เกลี่ยไปแค่ไหนได้ เกลี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองแซะดูนะคะ ว่าเขา เขาเหลืองหรือยัง ถ้าเขาเหลืองแล้วเราก็กลับเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะไม่ค่อยสุกแต่ตรงกลาง เพราะว่า อ่า ต้องกลับอีกทีหนึ่ง ไปค่ะ อื้อหือ น่าทานมาก หอมหอมค่ะเพื่อนๆ อ่า สุกแล้วค่ะ โอเค อึ๊บ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ชะอม อะไรนะ อ่า ชะอมทอดไข่ค่ะ เดี๋ยวจะค่ะ อันนี้ชะอมของเราก็ได้มาแผ่นใหญ่สวยงามมากเลยนะคะ อ่ะ เราจะมาหั่นกันค่ะเพื่อนๆ ตัดให้เป็นคำๆค่ะ เอาแล้วแต่ว่าคำที่ชอบเล็กใหญ่ ค่ะ ตัดสักนิ้วกว่าๆอย่างนี้อย่างพี่สุก็ได้นะคะ อือฮึ อืมค่ะ น่าทานมากหอมหอม ค่ะ เราก็เริ่มจากกลางก่อนเวลาตัด ที่เหลือเศษๆจะเอาไว้ข้างล่างนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัดพอคำ นี่นะคะ ตัดเป็นชิ้นๆละ ค่ะ ชะอมชุบไข่ทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กรอบนอกนุ่มใน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ